ครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ ช่องโจ๊กซิ่งนะครับ วันนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับไป test นะครับ โซนิกนะครับ เครื่องเดิมนะครับ แต่วันนี้จะเป็นการทดสอบนะครับ ใส่กล่อง API นะครับ ที่บอกนะครับกล่อง SPN นะครับ ที่บอกว่าที่คลิปที่แล้วนะครับ ที่บอกว่ามันไม่ตัดนะครับ มันจะทำให้รถแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปทดสอบนะครับ สำหรับการที่รอบไม่ตัดมันจะทำให้รถแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวผมพาไปเทสกันครับ ไปกันครับทุกคน เสียงก็ดีกว่าเดิม เดี๋ยวให้ออกจากพื้นที่ชุมชนกันนะครับ จากที่สตาร์ทแล้วนะครับ เสียงรู้สึกว่าเสียงเครื่องมันจะดีกว่าเดิมนะครับ ดีกว่ากล่องเดิมนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งเลยครับ ทันเรียบร้อยเปล่าเขาออกไปแล้ว กล่องดีเลยนะครับ แต่รู้สึกว่าเครื่องรถจะไม่ดีนะครับ วิ่งน่าจะไม่ถึง100นะครับตอนนี้ มันแก๊กนะครับออกคาบูหมดนะครับ ใครรู้วิธีแก้บอกด้วยนะครับ3 4แก๊กนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อ้าว รถดับ ออกตัวนะครับ จี๊ดโคตรจี๊ด โคตรพุ่งครับ แต่รถผมมันแก๊ก อ้าวชิบหาย ติดละ ออกตัวโคตรดีครับ เอาไหมพี่เอาไหมพี่ มันลากได้ยาวกว่าเดิมนะครับ รู้สึกว่ามันมาค่อนข้างลึกกว่าเดิมนะครับใส่กล่องนี้เข้าไปนะครับ โอ้รถดับไปแล้ว เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ชิบหายแล้ว เกียร์แบบว่ามัน ออกตัวดีนะครับ อัตราเร่งมันมาเร็วนะครับ แล้วก็เกียร์มันลึกนะครับ รู้สึกว่ามันจะลากได้ยาวนะครับ เดี๋ยวผมลองลากให้ดู แต่รถผมมันแก๊กนะครับ รู้สึกว่าจะไม่ถึง100นะครับ ตอนวิ่งนะครับ ถ้าทำเครื่องให้ดีนี่แจ่มเลยนะครับ บอกเลย กล่องดีเลยถือว่าผ่านนะครับ ตัวนี้น่าใช้ ใครที่จะหามาใช้นะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ นี่ที่ออกมา แต่หนาวนิดนึง ขับรถเล่นชิวๆเทสกล่อง ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไปหาลองใช้กันดูนะครับเผื่อ ใครที่ชอบนะครับ 1 2 3นะครับ4นะครับ ลากยาวได้สบายนะครับ ไม่มีตัดนะครับ รอบโคตรลึกนะครับ ถ้ารถผมไม่แก๊กมันจะไปได้ดีกว่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาทำอะไรอีกก็รอติดตามชมก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ